สารคดีการ์ตูนไทย ตอนตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทอง สัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า สะเทินน้ำสะเทินบก มันสามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก ดำรงชีวิตอยู่ได้ตามผืนน้ำบนบก มักจะเห็นมันในคลอง หรือตามทุ่งหญ้า และมันว่ายน้ำเร็ว นอกจากจะว่ายน้ำเร็วแล้วมันยังวิ่งเร็วด้วยครับ ตามไม่ทัน และมันชอบฟักไข่ตามโพรงดิน ตามขุดเป็นรูเพื่อป้องกันจากศัตรู และใช้เวลาในการฟัก สี่สิบ วัน เวลานี้สามารถออกไปกินอาหารได้ อาหารหลักๆของมันเลยที่เราพบเห็นมันกินบ่อยก็คือปลา ไก่ เป็ด หรือแม้แต่ซากสัตว์ที่ตายไปแล้ว หรือเศษซากจากอาหารของสัตว์ตัวอื่นๆ ใช่ครับ จะว่าตัวเงินตัวทองนั้นเป็นสัตว์นักล่าก็ไม่เสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะกินของเหลือจากผู้อื่น และแถมยังตกใจง่าย วิ่งหนีง่ายด้วยครับ ศัตรูคู่ปรับมัน การที่เราจะเห็นคู่ปรับของตัวเงินตัวทองหรือศัตรูคู่ปรับคู่คับคู่แค้น จริงๆจังๆนั้นแทบไม่ได้ เพราะว่า ตัวเงินตัวทองนั้นไม่ค่อยจะสู้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะหนี หรือแม้แต่สู้ก็สู้เพื่อเอาตัวรอดครับ ไม่ได้สู้เพื่อศักดิ์ศรีหรือสู้เพื่อชัยชนะ แต่สัตว์ที่ดูจะตอแยมากที่สุดก็เห็นจะเป็นหมานี่แหละครับ ใช่ครับ อืม ไม่ว่าหมาจะเจอตัวเงินตัวทองตรงไหน เล็กหรือใหญ่ มันก็จัดการหมดครับ ถึงแม้มันจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะ มันก็จัดการตัวเงินตัวทองหมดครับ ตัวเงินตัวทองนี้ถึงจะสู้ก็สู้เพื่อเอาตัวรอดครับ ไม่ได้สู้เพื่อศักดิ์ศรีหรือชัยชนะ มันสู้เพื่อหนีครับ จริงครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ คลิปสารคดีการ์ตูนไทย นี่คือครั้งแรกในการทำรายการของเรานะครับ อาจจะมีข้อขาดตกบกพร่องไปบ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเชิงเป็นสารคดีด้วยซ้ำ อาจจะเป็นเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์ซะมากกว่า ถ้าเป็นสารคดีจริงๆก็ต้องตามติดชีวิตสัตว์ครับ ก็ไหนๆก็ตั้งชื่อนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือซะว่าตั้งเป็นสีสันไปครับ ขอบคุณครับ